พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ซามูเอลรู้สึกเป็นทุกข์อย่างมาก เมื่อกษัตริย์ซาอูลได้ทำสิ่งที่ชั่วร้าย คือการไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า พระองค์ทรงบรรเทาใจซามูเอลให้ได้รู้ว่า พระเจ้าจะละทิ้งซาอูล และให้ซามูเอลไปเบธเลเฮม เพื่อเจิมตั้งบุตรคนหนึ่งของเจสซีให้เป็นกษัตริย์แทน สิ่งที่พระเจ้าตรัสทำให้ซามูเอลรู้สึกถึงอันตรายที่จะได้รับจากซาอูล แต่พระเจ้าทรงเตรียมทุกสิ่งไว้แล้ว พระองค์ทรงบอกให้ซามูเอลบอกกับซาอูลว่าจะไปถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า และทุกสิ่งก็เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ ซามูเอลปลอดภัย และได้ทำการเจิมบุตรของเจสซีคนหนึ่งขึ้นเป็นกษัตริย์ ซามูเอลผิดหวังกับกษัตริย์ซาอูล ซึ่งมีท่าทางดูดี แต่ภายในจิตใจนั้นไม่ได้ดีดังที่เห็นภายนอก ดังนั้นเมื่อซามูเอลให้เจสซีนำบุตรทั้งหมดมา เขาก็ยังคงพิจารณาแต่ละคนเพียงลักษณะภายนอกอีกเช่นเคย ดังนั้นบุตรทั้งเจ็ดที่เจสซีพามาให้ซามูเอลเห็น จึงไม่มีบุคคลใดเลยที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงตัดสินมนุษย์จากสิ่งที่อยู่ภายในของเขา ซึ่งพระองค์ทรงมองเห็น แต่มนุษย์ไม่สามารถรู้ได้เลย หากมองกันเพียงผิวเผิน คริสตชนจึงพึงระวังการตัดสินคนจากเพียงบุคลิกลักษณะ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้คุณค่าเฉพาะเรื่องความเชื่อ ความเคารพยำเกรง ความรักที่ฝังอยู่ในหัวใจ หลายครั้งสิ่งนี้เป็นเรื่องเกินกว่าที่มนุษย์จะแยกแยะได้ เหมือนอย่างที่เจสซีที่ไม่ได้มองเห็นคุณค่าอะไรในตัวดาวิด จึงส่งเขาออกไปเลี้ยงแกะ แต่สำหรับพระเจ้าแล้วดาวิดได้ถูกเรียกมา และรับการเจิมต่อหน้าบรรดาพี่ชาย นอกจากนี้ยังทำให้เห็นถึงความลำเอียงในครอบครัวอีกด้วย คริสตชนจึงต้องตระหนักว่า พระเจ้าไม่ทรงโปรดปรานลูกหลานของเราตามความลำเอียงที่เราชอบ และบ่อยครั้งพระองค์มักจะให้เกียรติและอวยพรแก่ผู้ที่ได้รับการยกย่องน้อยที่สุด แต่เกียรตินี้กลับมีค่ามากกว่าเกียรติทางโลก ที่มักเป็นเพียงเรื่องจอมปลอม วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ปฏิบัติตามพระเจ้า ในการรักและจัดการกับสิ่งต่างๆด้วยสายตาแห่งความเชื่อ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อพระรักถึงแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด